ห้า เทคนิคการให้อภัยผู้อื่น การให้อภัยนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนัก ต้องตั้งใจทำและต้องรู้ประโยชน์ของการให้อภัย รู้จักโทษของการไม่ให้อภัยให้ดีด้วย และลองมาทำตามคำแนะนำดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง จงสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองให้มากขึ้น โดยให้มีความพร้อมจะให้อภัยคนได้ง่ายขึ้น และโกรธคนได้น้อยลง เพราะรู้แล้วว่าถ้าโกรธแค้นแล้วไม่ดีอย่างไร และรู้ว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ยาก แต่มีผลดีมาก เราจะสร้างภูมิคุ้มกันได้โดย ขอให้ถ่อมตน อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือทุกคืนว่า ขอให้คุณได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น เพื่อทำให้คุณสามารถรักคนอื่นได้มากขึ้น สามารถให้คนอื่นได้มากขึ้น สามารถให้อภัยคนอื่นได้มากขึ้น และขอให้คุณได้รับความรักจากคนอื่นมากขึ้น ได้รับการให้จากคนอื่นมากขึ้น ได้รับการให้อภัยจากคนอื่นมากขึ้น จะทำให้คุณมีความพร้อม จะให้อภัยคนอื่นได้มากขึ้นและง่ายกว่า และเป็นการเตรียมตัวถ่อมตัว รับเอาพลังจากสิ่งที่อยู่เหนือกว่าคุณที่คุณนับถือ มาไว้ในใจของคุณเพื่อให้คุณมีพลัง จะทำในสิ่งที่ยากนี้ได้ดีขึ้น ข้อสอง ใช้สติปัญญาให้มากขึ้น โดยให้คิดว่าคนที่ทำให้เราโกรธนั้น เขาอาจจะมีข้อบกพร่องในตัว ซึ่งเป็นความปกติของบุคคลทั่วไป ที่เกิดมามีความบกพร่องในตัวทุกคน และมีความไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน จะทำให้เรามองความผิดและความบกพร่องของเขาเป็นเรื่องปกติ รวมทั้งตัวเราก็สามารถทำความผิดหรือมีความบกพร่องได้ด้วย คนที่มีความบกพร่องนั้น จะได้รับความทุกข์จากความบกพร่องของเขา เช่น คนที่ปากพล่อยชอบด่าว่า ก้าวร้าวต่อคนอื่น เขาก็จะมีศัตรูมาก เมื่อเขาโกรธง่าย ก็ทำให้เขาเป็นโรคหัวใจ หรือความดันโลหิตสูง หรือมีภูมิต้านทานต่ำได้ง่าย เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ถ้าหากเขารังแกเราทำให้เราทุกข์ ก็ให้คิดว่าเป็นเรื่องของวิบากกรรม ตามมาถึงเราให้ถ่อมใจรับเสีย และทำความดีมากขึ้น ในกรณีที่ต่อสู้ด้วยกฎหมายไม่ได้ แต่ถ้าหากต่อสู้ด้วยกฎหมายได้ ก็ให้ดำเนินตามกฎหมายไป ถ้าสู้แล้วแพ้ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องของวิบากกรรมดังกล่าวแล้ว ให้ถ่อมตัวยอมรับและรีบทำความดีให้มากขึ้น ถ้าไม่อยากต่อสู้ทางด้านกฎหมาย และความแค้นยังคาใจอยู่ ก็ให้นึกถึงผลของความแค้นของเรา ที่ทำให้สารของความเครียดหลั่งออกมา เกิดความไม่เป็นสุข และเป็นโรคทางกายตามมาได้มาก เพราะใจของเราใฝ่คิดถึงแต่ความทุกข์เสมอๆ ถ้ายังแค้นอยู่และไม่ให้อภัย เท่ากับเราเป็นผู้แพ้ เพราะยิ่งคิดยิ่งแค้น และทำอะไรไม่ได้ ไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ตลอดเวลา แต่ถ้าเราแค้นและให้อภัยได้ เราคือผู้ชนะ เพราะเราไม่แคร์ว่าเขาทำอะไรให้เราในอดีตแล้ว เราคิดไปแล้ว เราทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่และลำบาก คือการให้อภัยได้แล้ว ผลของการทำผิดของเขาที่มีต่อเราให้เป็นเรื่องของการตัดสินและลงโทษ ตามกติกาของกฎแห่งกรรมเถิด ข้อ สาม ให้ทำตัวให้มากขึ้นอีก สติปัญญาและวิจารณญาณจะเกิดขึ้นได้มากขึ้นอีกโดยคิดว่า เราตั้งมาตรฐานตัวเองสูงไปหรือเปล่า ระแวงมากไปไหม คิดมากไปไหม จับผิดเขามากไปไหม ทำให้คิดว่าเขาทำผิดต่อเราและย้ำคิดซ้ำๆมากไปจนเกิดความทุกข์จากความโกรธแค้นมากไปหรือเปล่า เกิดความเข้าใจสภาพปกติของมนุษย์ ว่าต้องมีความผิด ความบกพร่อง และสามารถยอมรับความบกพร่องของคนอื่นได้ เห็นใจในความผิดความบกพร่องของเขาได้ อยากช่วยเหลือเขา และจะอภัยได้ง่ายขึ้น เพราะรู้ว่าเขาก็ทุกข์จากการบกพร่องของเขา เขาไม่ได้มีความสุขจากการทำผิดต่อเราอย่างที่เราคิดหรอก ทุกอย่างที่เราคิดโกรธแค้นแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นนั้น ไม่ใช่ทุกข์ถาวรหรอก ทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนไปตามกฎของปรมัตถสัจจะ ที่มีความเป็นอนิจจังทั้งนั้น อย่าไปคิดยึดติดว่าเราจะต้องทุกข์มากๆตลอดไป จงหาทางคลายทุกข์ให้ผ่านไปเร็วๆ ด้วยการให้อภัยไม่ดีกว่าหรือ ถ้าคิดอย่างนี้ถือว่ามีวิจารณญาณได้แล้ว ข้อ สี่ ให้ออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวและไม่แข่งขัน เช่น การวิ่งจ็อกกิ้ง เพื่อให้สารความสุขหลั่งออกมา และให้นึกถึงภาพตัวเองมีความสุขจากการให้อภัยกับคนอื่น และให้นึกถึงภาพตัวเองมีความทุกข์จากการไม่ให้คนอื่น จะทำให้อยากให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น ข้อ ห้า ชื่นชมตัวเองให้มากๆ เมื่อคิดได้ดังกล่าว หรือเริ่มลงมือทำอะไร เพื่อการให้อภัยดังกล่าวแล้ว จะเกิดกำลังใจได้มากขึ้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาด podcast การพัฒนาตัวเองครั้งต่อไป ก้าวสู่ความมั่งคั่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ